ผมจะพามาดูประโยชน์ของรถคันนี้นะครับ มีประโยชน์เยอะนะครับ ซึ่งผมก็ทำขึ้นมาเองนะครับ จากล้อเล็กๆ แล้วก็สร้างเป็นล้อใหญ่ครับคันนี้ครับ
ดูโครงสร้างของรถคันนี้นะครับ แกนที่ผมจะใช้ใส่กับล้อนะครับ ผมจะทำแบบเป็นเหล็กกลมสี่หุน ตัดแบบกลม แล้วผมก็เอาอันนี้มาสองอันครับ ที่ไว้สำหรับเสียบ ล้อรถครับพอดีนะช่องนี้ นะครับ แล้วผมก็จะตัดสองด้าน ด้านทางนี้แล้วก็ด้านทางนี้ แล้วก็ความยาวนะครับ อยู่ที่เหล็กแป๊บก็ประมาณ 42 เซนครับ 42 แล้วก็ ด้านที่ตัวที่โผล่ออกมาครับตัวนี้ ตัวนี้โผล่ออกมาก็ อยู่ 10 เซนครับ สองด้าน ในการเสียบเข้านะครับ และการทำก็สอดลงไป ตรงนี้ผมก็จะเชื่อมติดแล้วก็ เชื่อมประกับตรง ด้านที่อยู่ท้าย นะครับ เพื่อการกันที่โยกหรือว่าเอ็น นี่ครับ แล้วก็โครงสร้าง ของอันนี้นะครับ เป็นเหล็ก พืชเหล็กแบน เหล็กแบนแล้วแต่เราจะชอบขนาดนะครับ ผมจะใช้เหล็กแบน กรอบ แล้วก็ความยาวมาที่ชนครับแบบชน นี่ครับ37 เซน มาถึงขอบนอกนะครับขอบนี้37 เซน แล้วก็ด้านข้างครับด้านข้างตรงนี้ครับ ตรงนี้20 เซนครับ มาที่20ความกว้างครับ แล้วก็มาดูความสูงของตัวนี้นะครับ ที่สอดตัวนี้ครับผมจะทำแบบสอด แล้วแต่เราจะใช้เหล็กนะครับ ผมตามที่หาเศษได้ครับ เป็นเหล็กแบบเหลี่ยมกับนิ้วสองครับ แล้วก็ ความยาว อยู่ที่35 เซนครับ35เพราะว่ามันจะสอดนี้ไป แล้วก็น็อตสองด้านครับ ไปประกับไม่ให้การเคลื่อนไหวนะครับถอดออกได้ แล้วความสูง จากนี้ครับจากพื้นขึ้นมา ด้านนี้เลยครับด้านบนนะครับ อยู่ที่31 เซนครับเดี๋ยว อยู่ที่30 เซนครับ อยู่ที่30จากพื้นมาชนบาบนนะครับ แล้วก็ จากจุด ตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะครับ มาชนตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 15 เซนนะครับ15 เซนเนี้ย เป็นด้านนอกครับจากตรงนี้ แล้วก็มาด้านนอกนะครับด้านนอก15 เซน นะครับ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ เหล็กนี้แล้วแต่เราจะใช้นะครับผมใช้อยู่ที่6 หุนผสมนะผสม4 หุนนะครับอยู่ที่เรา เลือกเราชอบนะครับทำได้ตามอันนี้ ความกว้างครับ ความกว้างของตัวถังนะครับ41 เซนนะครับ41ถังนี้ครับ แล้วการที่อันนี้แล้วแต่เราจะเอาขนาดสูงหรือต่ำนะครับ แต่ผมก็ประมาณคร่าวๆอยู่ที่อันนี้นะครับ67 เซนครับ แล้วผมก็จะลบลง แบบนี้นะครับจะลบ นะแล้วแต่ความชอบ แล้วก็ความสูงขึ้นไปครับ จากพื้นขึ้นไปครับมาถึงจุด ตรงนี้ตรงนี้ หน่อย ความสูงนะครับ ความสูงที่ตรงนี้ครับวัดจากพื้นเลยครับ มาตรงนี้ครับ ผมจะเอาสูงที่100 เซน100 เซนก็1 เมตร1 เมตรแล้วก็ ทางขึ้นไปนะครับ รวมทั้งหมด ผมจะรวมทั้งหมดนะครับ จากพื้นขึ้นมาครับ จากพื้นขึ้นมาบนสุดตรงนี้นะครับ ที่มัน ไว้จับ อยู่ที่157 เซนครับ157 เซน เมตร57ครับ แล้วก็ช่วงที่อันนี้ครับ ก็ ผมจะทิ้งช่วงตรงนี้ จะ41 เซน แล้วก็ผมจะ ตรงนี้นะครับ ของผมที่ทำ อยู่ที่33 เซน34 เซนครับ แล้วก็ หักงอไปแล้วแต่เรานะครับ การหักงอนะครับผมมาช่วง นี้มาก็ ประมาณหักงอแล้ว อยู่ที่57นะครับนี่จะเป็นลักษณะทรงแบบนี้นะครับ และด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับให้ก็กลางออกนะครับกลางมันเพื่อการที่เราเข็นได้สะดวกนะครับ ผมจะประกอบให้ดูนะครับ ประกอบนี้ครับเวลา ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะประกอบผมก็ใส่สอดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขันเข้า ล็อก ไม่การเคลื่อนไหวไม่แน่ไม่เคลื่อนไหว แต่ผมจะใส่ ล้อ นี่ครับจะพอดีความสูงกับ ช่วงอันนี้ ศูนย์กลางของล้อจะประมาณใกล้เคียง กันครับ จะใช้ล้อหน้าหรือล้อหลังก็ได้ครับ ได้หมด นี่ครับ ตรงนี้ แล้วก็จะใส่น็อตครับ ใส่ได้เลยครับ ด้านหนึ่งครับ ได้แล้วหนึ่งด้าน นี่เลยครับ หันด้านไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดชอบครับ อันนี้เป็นล้อด้านหลังนะครับ จะรู้สึกว่า จะใหญ่กันหน่อยแต่ก็ เป็น วงล้อขอบ17นะครับ17ที่ผมใช้นะครับ จะพอดี balance กันกับ ที่ผมลดสูงลดต่ำนะครับ นี่ก็ใส่ นี่ ก็ไม่ยากครับ ทำก็ไม่ แล้วแต่ เราจะชอบแบบทรง ใหญ่ทรงเล็กก็ผมจะประมาณนี้ ถึงจะเข้าประตูบ้านได้นะครับ ถึงได้ทำเล็ก แต่ก็สะดวกดีนะครับ การใช้ครับ นี่ครับ ผมทำแบบล้อให้อยู่ระดับนี้ ก็เพื่อกันการที่ว่า อย่างหนึ่งนะครับคือช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เพื่อการที่ว่า เราเกิดการบรรทุกที่ของที่มี ความกว้างนะครับ เวลาวางของมา จะเกิดการไม่ชนล้อนะครับ จะเกิดนี่ครับ ไม่ให้ชนล้อแล้วก็ช่วง ที่ว่า จากจุดนี้ขึ้นไปนะครับ เป็นช่วงที่ใช้เป็นกำลังงัดนะครับเพราะว่าถ้าเรา ทำยาวเกินก็จะทำให้เหล็กแบนมีความอ่อนตัวนะครับ ถ้าอันนี้ก็หาแบบที่มีความหนาเพิ่มขึ้นได้นะครับ และก็จะอยู่ประมาณครับ นี้นะครับช่วง เป็นช่วงที่พอดีครับ ที่ใส่ล้อสูงก็ เป็นการที่ว่าใช้ง่าย กว่าล้อที่มีล้อเล็ก ก็ตรงที่ว่าสามารถลุยทาง ที่ไม่เรียบ อันนี้ก็เป็นที่ แบบอย่างเข้าสามารถ เข้าตามทุ่งลุยสวนอะไรได้นะครับ จะเป็นความสะดวกสบายตรงที่ว่าไม่ต้อง เข็นเวลาเข็นหรือ ดึงลากใส ก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวก ไม่ เหนื่อยแรง จะมีความคล่องตัว แม้จะแล้วก็ช่วงที่อย่างนี้นะครับ ช่วงการยก จะมี ทำให้การยกที่มีความสูงกว่า พิเศษนะครับ ก็เวลาเราทำการเข็น หรือลากดึงนะครับมันเกิด การลุยได้แบบว่า ระหว่าง ทุ่งหญ้าที่มีความสูงเราก็สามารถเข็นได้สบายด้วย ความสูงของตัวถังรถ ที่แตกต่างจาก ที่ว่าใช้ล้อเล็ก เพราะว่าล้อเล็กจะใช้ได้ในทางเรียบ จะสะดวกกว่า แต่ส่วนที่ล้อ ผมใช้เป็นล้อรถ ที่มีความใหญ่ก็ จะง่ายต่อการเข้า ตามทุ่งลุยสวน แบบ ใช้งานง่ายครับ ประมาณนี้ครับผม